ดีแล้วที่มหาสมปองสึกมา ไม่น่าอาจจะอยู่อยู่ใน list รายชื่อแน่ เพราะว่ายศอะคงไม่ เพราะว่าตำแหน่งไม่สูงแค่เปรียญเจ็ดอันนี้เปรียญเก้าพี่ปองเปรียญเจ็ด สึกมาแต่พี่ปองอาจจะมีเอ๊ะบรรยายทุกวันอาจจะรวยหรือเปล่าเออสีกาเก้าเฮ้ยมหาสมปองก็อาจจะมีเงินอะไรอย่างนี้ แต่จริงคิดว่าพี่ปองคงไม่ไม่เล่นหรอกแซวกันเล่นเฉยๆเพราะว่าเขาไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสียเรื่องนี้นะคะตอนที่บวชอยู่พี่ปองเขาก็ครองตัวดีอยู่ในระดับนึงแหละ
อ๋อเพราะพระเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่แล้วครับเจ้าอาวาสเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเหรอครับตำแหน่งต่างๆเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเลยนะครับเอ่อมุมหนึ่งฟังแล้วก็ดูแปลกๆเนาะพระเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐดูเหมือนโยมจังเลยผมก็เองก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับประโยคนี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าท่านที่เป็นนั้นก็คงจะจะภูมิใจแหละโอ้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเลยไปเมืองนอกก็สามารถมีแบบพาสปอร์ตสีน้ำเงินได้เลยอ่ะเหมือนข้าราชการน่ะก็มีเงินเดือนผมได้ยินว่าแต่ก่อนก็ สองพัน สองพันห้าร้อย มั้งครับตำแหน่งผมไม่ไม่เคยเห็นตัวเงินแต่ผมได้ยินแว่วๆมาว่า สองพันห้าร้อย หรืออะไรเงี้ยจริงๆจิ๊ดกระจ้อยมากเลยครับจริงๆไม่สู้ที่ไปนิมนต์นะเขาถวายเป็นซองหรอกครับเงินเดือนพวกนี้ไม่ไม่ได้เยอะเลยครับหลักพันครับหลักพันต้นๆด้วยประโยคเก้าก็เหมือนเคยได้ยินว่ามีนี่แหละพันหนึ่งสองพันสามพันอะไรเงี้ยครับจะไม่ไม่เยอะไปถึงหมื่นหรอกครับจริงๆเคยมีช่วงหนึ่งพระเณรก็น้อยใจอยู่ว่าเออน้อยเนาะอะไรเงี้ยเหมือนแพรรี่ตอนเป็นครูสอนบาลีที่วัดไส้ทองก็เงินเดือน สองพัน ครับ สองพันห้าร้อย ครับ สองพันห้าร้อย อยู่ประมาณยี่สิบปีมั้งครับเพิ่งมาขึ้น สามพัน เมื่อ ไม่ไม่ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองพระเณรเงินเดือนน้อยครับอย่าไปอย่าไป ผมจะใช้คำว่าจับผิดก็ไม่เชิงหรอกเนาะท่านท่านก็ท่านก็รู้ได้แหละอย่าไปเป็นประเด็นหลักเลยครับเพราะว่าเงินเดือนน้อยมากครับแล้วก็ไม่กี่รูปที่ได้ด้วยครับต้องเป็นเจ้าอาวาสต้องเป็นอะไรแล้วก็วิ่กระมิดกระเมียนในการให้แล้วก็จิ๊บจิ๊บมากเลยครับไม่ไม่ได้เยอะหรอกถามว่ามีทำไมก็มันไม่มีอะไรฟรีสำหรับพระเณรนะครับขึ้นเครื่องบินก็ถามว่ารถเท่าไหร่บอกอ๋อไม่ลดนะครับเจ้าภาพจองให้ก็ราคาเต็มต่อให้ซื้อเองก็น่าจะราคาเต็ม แท็กซี่อะไรเงี้ยครับเขาคงไม่อ๋อถวายครับโอ้ร้อยคันน่าจะเจอสักคันสองคันนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วครับก็ไม่ได้มีอะไรฟรีสำหรับพระเณรบางทีท่านก็ต้องใช้อยู่ผมเคยแบบน้อยใจว่าเอ้ยพระเณรอย่ามีเงินอย่ารับปัจจัยอะไรไปบรรยายผมบอกได้เลยผมเป็นคนแรกที่ไม่รับก็ได้แต่ว่าทุกอย่างต้องฟรีเลยนะเพราะว่าไม่ได้มีอาชีพอื่นไงไม่ได้มีรายได้ไงแท็กซี่ต้องไม่เก็บนะต้องมีบัตรที่แบบไปไปเก็บที่รัฐบาลได้เลยเงี้ยรักษาพยาบาลป่วยอาพาธฟรีเลยนะโอ้หิวกาแฟสักแก้วอ่ะต้องสามารถที่จะฟรีได้นะอ่าถ้าอย่างนั้นไม่ต้องมีเงินสักบาทก็ได้แต่มันก็ไปเวนั้นไม่ได้ไงก็เลยมีความจำเป็นที่ต้องใช้อยู่ครับแต่ว่าก็มีระเบียบวินัยในการใช้หน่อยก็ดีครับเพราะว่าที่เป็นข่าวเป็นข่าวก็ค่อนข้างจะ เอออาตมาไม่ครบหรอกกระจอกก็ง่ายต้องทำบุญเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ยอันนี้ก็รู้สึกว่ามาเวนี้ได้ยังไงเนาะดูโอ้ก็ค่อนข้างตกใจอยู่ครับว่าที่ทำไมผมเคยไปวัดม่วงเลยไง ผมเคยมีเพื่อนอยู่วัดนั้น โชคดีไม่ค่อยรู้จักเจ้าอาวาส